การเลือกตั้งครั้งหน้าค่ะพี่ปุ่นในถ้าเกิดขึ้นในปี
ครับ
2569 ปีหน้า ก่อนหน้านี้เรามองว่าการเมืองมันเป็นการเมืองสามขั้วแดงน้ำเงินส้มแต่ถ้าเป็นการเลือกตั้งครั้งหน้าพี่ปุ่นมองว่ามันยังเป็นสามขั้วอยู่ไหมหรือว่ามันจะเหลือแค่สองขั้ว
มันจะเหลือ ส้มกับ อีกฝั่งหนึ่ง
อืม
คือฝั่งที่อยู่ข้างส้มก็จะมีแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นพรรคที่ มีจำนวนเยอะ ก็แบบเหมือนกับพันธมิตรที่พอเขาข้ามเพื่อไทยข้ามขั้วไปแล้วก็ยังอยู่กับส้มอ่ะมันก็จะมีไม่กี่พรรคมีเป็นธรรมมีอะไรที่มีคุณกันวีมีอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ก็ มันจะเป็นมัน พรรค เพื่อไทยก็แบบขยับตัวเองออกจากจุดเดิมไปละ เหมือนกับว่าคนที่อยู่ในเพื่อไทยแล้วก็เอียงมาทางเสรีนิยมทางอะไรต่างก็จะแบบไม่จะอาจจะไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็จะเหลือแต่พวกที่แบบฝังใจที่เขาบางคนอาจจะใช้คำว่าแบกก็คือหมายความว่าจะหนักแค่ไหนฉันก็จะถือไว้อะไรเงี้ยก็คือก็จะมีส่วนหนึ่งครับ
อืม อืมหมายถึงว่าส้มก็คือก้าวหน้านิดนึงกับอีกฝั่งหนึ่งที่น้ำเงินและอื่นๆ ที่อาจจะเป็นอนุรักษ์นิยม
ครับ
อืมค่ะ
ตอนนี้เรายังไม่มีแบบที่เป็นแบบซ้ายแล้วกลางแบบพรรคที่มันโตๆแล้วซ้ายกลางมากกว่าส้ม
อืม อืม
คือส้มอาจจะซ้ายเยอะ
อืม
อะไรเงี้ยแล้วก็เพื่อไทยซึ่งเคยเป็นซ้ายกลางตอนนี้มันขยับไปอยู่ขวาเยอะๆละ
ค่ะ ก็คือพี่ปุ่นมองว่าตรงเนี้ยพรรคซ้ายกลางคือโอกาสทางการเมืองในการเลือกตั้งครั้งหน้า69
ก็ หมายความว่ามันยังมีพื้นที่อยู่
อืม
มันยังมีพื้นที่ ที่คนมองว่าแบบไม่ เหมือนส้มนะแต่ว่าอาจจะไม่ aggressive เท่าอะไรเงี้ยซึ่งคนก็จะบอกเอ้ยถ้าเกิดจะอยู่มุมนี้ก็ไปส้มเลยอะไรเงี้ยก็จะมีแต่ว่ามันจะมีพื้นที่ตรงนี้ที่ยังว่างเพราะว่าเพื่อไทย
อืม อืม
move ออกไปทางฝั่งขวา
ค่ะ